โย่นี่ภาษาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสมัครแอป True Money Wallet นะครับบนเจ้าตัวมือถือ Android กันนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นวิธีการสมัครประจำปี 2022 นะท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการสมัคร True Money Wallet ประจำปี 2022 กันนะครับท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับให้เราทำการไปที่ Play Store ของเรานะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการไปที่ Play Store นะครับ พี่ก็จะไปที่ Play Store ของพี่นะครับ นี่เห็นไหมนะท่านผู้ชมนะกดเข้า Play Store ไปเลย จากนั้นนะครับให้เราทำการมองไปที่มุมบนนะครับ ช่อง search นะท่านผู้ชมนะให้ search ไปนะครับนี่เห็นไหมกดติ๊กไปนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า True Money Wallet นะครับท่านผู้ชมนะ T R นี่ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า True Money Wallet ขึ้นมาแล้ว ให้เราทำการกดเข้าไปครับ จากนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะให้เลือกเจ้าตัว True Money Wallet ด้านบนสุดนะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเป็นรูปสี3สีสีแดง สีเหลือง สีส้มนะท่านผู้ชมนะกดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เราทำการกดคำว่าติดตั้งนะฮะท่านผู้ชมนะกดคำว่าติดตั้งไปเลย แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดเปิดนะท่านผู้ชมนะ นี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะท่านผู้ชมจะเห็นมุมบนขวามือนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะฮะให้เราทำการกดไปที่เริ่มต้นใช้งาน จากนั้นก็ให้ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ เบอร์มือถือหมายความว่าเบอร์มือถือในโทรศัพท์ของเราเลยนะท่านผู้ชมนะ เบอร์ที่เราใช้ในการโทรออกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เบอร์นี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ในเบอร์นี้เนี่ยพี่ก็จะใส่ลงไปนะครับ เป็นเบอร์ของโทรศัพท์เครื่องนี้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับกดถัดไปนะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหม จากนั้นนะครับมันจะทำการส่ง OTP มาที่เครื่องนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้นะครับ เราก็เอาเลขจากเจ้าตัวตรงนี้นะครับ เอาเข้ามาใส่นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเลข SMS นะครับ OTP เข้ามานะครับ หรือบางทีนี่มันอาจจะ auto ใส่ให้เองแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับมันจะให้สมัครใช้บริการนะฮะท่านผู้ชมนะก็กดคำว่าสมัครบริการ จากนั้นนะครับมันจะให้เราทำการสแกนบัตรนะท่านผู้ชมนะให้เราสแกนบัตรหน้าบัตรประชาชนของเรานะครับ ให้เราทำการเอาบัตรประชาชนเรามานะฮะจากนั้นกดสแกนบัตรประชาชนนะฮะนี่กดมารอบนึงแล้วมันจะให้อนุญาตนะครับเราก็กดอนุญาตไปนะฮะท่านผู้ชมนะ เพื่อเปิดกล้องนะฮะมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ เอาบัตรประชาชนมานะฮะท่านผู้ชมนะ พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยมีบัตรประชาชนอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ น่าจะมีบัตรประชาชนกันอยู่แล้ว เราก็จะเอาบัตรประชาชนมานะครับท่านผู้ชมนะ นี่เอาไว้อย่างนี้เลย วางปุ๊บนึงลงไปนะฮะท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการนี่มาลิงนะครับลิงให้ตรงบัตรประชาชนนะเห็นไหมลิงเลยนะครับลิงให้ดีนะครับ นี่ให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ หลังจากที่มันสแกนเสร็จสิ้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดสแกนหลังบัตรนะฮะท่านผู้ชมนะนี่สแกนหลังบัตรเหมือนกันนะครับ ก็เอาบัตรประชาชนมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็หันหลังบัตรนะฮะอย่างนี้เลยนะครับนี่หันหลังบัตรอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็สแกนมันนะฮะท่านผู้ชมนะ หรือสแกนนะครับ ให้นิ่งนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่มันก็จะเป็นสีฟ้าให้เลยนะครับสีฟ้าสีเขียวแบบเมื่อกี้นี้นะครับจากนั้นนะครับก็ให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไปนะท่านผู้ชมนะ พี่ก็จะใส่ลงไปนะเลขหลังบัตรนะครับ ตามที่มันบอกเลยนะฮะจากนั้นก็ใส่ชื่อไปให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ แล้วกดถัดไปนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับให้เราทำการสแกนใบหน้านะท่านผู้ชมนะให้เราทำการถอดหมวกถอดอะไรออกนะฮะ กดเริ่มสแกนครับ หลังจากที่เราทำการสแกนหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการใส่อีเมลที่เราต้องการสมัครลงไปนะครับหรือว่ารับอีเมลนะท่านผู้ชมนะอันนี้สำคัญนะท่านผู้ชมนะควรที่จะเป็นอีเมลจริงๆที่เราสมัครจริงๆนะครับพี่ก็แนะนำเป็น Gmail นะท่านผู้ชมนะแต่พี่จะใส่ Gmail ของพี่ลงไปนะท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่ยังไม่มี Gmail นะครับก็ให้เราทำการกดไม่มี Gmail นะครับมันจะให้เราไปสมัครมานะท่านผู้ชมนะพี่ก็แนะนำเป็น Gmail นะจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการสมัครเราก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับใส่ Gmail ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการนะครับมาที่ส่วนของรหัสผ่านครับกดติ๊กรหัสผ่านนะท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นนะครับให้เราตั้งรหัสผ่านของเราลงไปนะท่านผู้ชมนะพี่ก็จะใส่ลงไปนะครับก็อย่าลืมนะครับในการตั้ง password นะฮะท่านผู้ชมนะควรที่จะมีตัวเลขนะครับอย่างน้อย 8-16 ตัวนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อีกอย่างละ1ตัวนะท่านผู้ชมนะเมื่อเราทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นกรอบเป็นสีดำแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นกรอบใสๆอย่างนี้นะครับแปลว่าเราใส่ผ่านนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดถัดไปเลยฮะ หลังจากที่เรากดถัดไปนะท่านผู้ชมนะก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วให้เราทำการใส่พินเป็นส่วนต่อมานะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมต้องจำอยู่3อย่างนะครับอีเมลที่สมัคร password ที่สมัครแล้วก็จะตัว PIN นะครับในการปลดล็อกนะท่านผู้ชมนะพี่ก็จะใส่ PIN ในการปลดล็อกลงไปนะท่านผู้ชมนะก็คือ6ตัวนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ต้องจำให้ได้นะท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นนะครับกรุณายืนยัน PIN อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ซ้ำลงไปเหมือนเดิมเลยนะฮะส่วนต่อมานะครับมันจะให้เราทำการใส่ที่อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็สำคัญเป็นส่วนรองลงมานะครับที่อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะก็ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นใส่อาชีพของเรานะฮะท่านผู้ชมนะใครที่ทำอาชีพอะไรก็ใส่ลงไปนะครับท่านผู้ชมนะ กดติ๊กอาชีพครับ นี่ใครที่เป็นนักศึกษาอะไรอยู่ก็ใส่ได้นะฮะนักศึกษาด้านบนนะครับท่านผู้ชมนะพี่ก็จะใส่ว่าอื่นๆนะครับ หลังจากที่เราใส่อาชีพเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการใส่สถานที่ทำงานนะท่านผู้ชมนะก็กดติ๊กขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะกดติ๊กไปนะครับเขียนว่าบ้านแล้วกันเนาะบ้าน ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับจังหวัดนะฮะท่านผู้ชมนะมันให้ใส่จังหวัดต่อก็จังหวัดที่อยู่เดียวกับ ที่เราสมัครก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่ใส่ลงไปใส่เขตอำเภอเหมือนกัน ใส่ตำบลฮะ จากนั้นกดถัดไปครับ กรุณาตรวจสอบและยืนยันความเป็นส่วนตัวของคุณนะครับท่านผู้ชมนะก็ผ่านช่องทางอีเมลโทรศัพท์จดหมายนะครับท่านผู้ชมนะกดเปิดไปนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะให้กดเปิดนะครับท่านผู้ชมจะเห็นปุ่มเปิดปิดนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมตรงเนี้ย นะครับนี่กดเปิดปิดนะฮะเราก็กดเปิดไว้นะฮะท่านผู้ชมนะดีที่สุดนะครับกดตกลงฮะ จากนั้นนะครับเมื่อมันเริ่มต้นใช้ True Money Wallet แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็กดข้ามไปหน้าหลักได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่กดไปเลยข้ามเพื่อไปหน้าหลักได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับมันจะให้เราอนุญาตการเข้าถึงนะครับตำแหน่งนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดอนุญาตนะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมกดอนุญาตไปเลย ใช้ขนาดแอปนะฮะ นี่ จากนั้นเราก็สามารถที่จะโอนเงินให้เพื่อนได้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสามารถที่จะดูได้นะครับว่ารายการมีใครมีคนโอนเงินอะไรมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนวิธีการโอนนะครับท่านผู้ชมนะก็ง่ายๆนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการไปมองที่ด้านบนนะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมจะเห็นคำว่าเมนูโอนเงินนะครับตรงนี้นะครับให้เราทำการกดไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นยอดเงินที่เรามีนะครับใครที่มี0 บาทก็ไปเติมซะนะท่านผู้ชมนะสามารถเติมได้ที่ตู้ทรูนะครับหรือว่าเติมผ่านตู้บุญเติมก็ได้หรือว่าผ่านเซเว่นก็ได้นะท่านผู้ชมนะก็ให้เราทำการดูยอดก่อนครับไอพี่ก็มียอดอยู่700กว่าบาทพี่ต้องการที่จะโอนไปที่เบอร์ของเพื่อนพี่นะท่านผู้ชมนะ พี่ต้องการที่จะโอนไปที่เบอร์ของเพื่อนพี่พี่ก็จะติ๊กไปตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมติ๊กไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็พิมพ์เบอร์ไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่พี่จะพิมพ์เบอร์ไปที่พี่สมัครเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดถูกต้องนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมปุ๊บหลังจากนั้นนะให้เราทำการเลือกจำนวนที่เราต้องการโอนพี่จะโอนไป1 บาทนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็กดใส่ข้อความนะครับท่านผู้ชมนะใส่ข้อความไปได้เลยสมมติว่าพี่จะให้ค่าอาหารแล้วกันเนาะก็กดโอนเงินนะฮะท่านผู้ชม ชื่อหนึ่งนี่ จากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะจะบอกรายละเอียดหมดเลยชื่อผู้รับชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมนะเบอร์ที่จะโอนไปก็คือเบอร์อะไรนะครับแล้วก็ บันทึกคืออะไรนะครับหรือว่าข้อความคืออะไรส่วนต่อมาก็จะเป็นเงินรวมทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดคำว่ายืนยันการโอนเงินด้านล่างนะท่านผู้ชมนะกดไปเลย ตื้อหนึ่ง นี่อันนี้ก็เป็นเรียบร้อยนะครับโอนเงินนะถ้าเราต้องการที่จะส่งสลิปให้เพื่อนดูนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดบันทึกใบเสร็จนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดบันทึกใบเสร็จนะท่านผู้ชมนะนี่กดบันทึกใบเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้เราก็บันทึกรูปภาพเป็นที่เรียบร้อยกดเรียบร้อยได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับเงินเราก็จะถูกโอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อเราทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะเราจะดูว่าเงินมันเข้ามาหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมนะให้ไปที่คำว่ารายการต่างๆตรงกลางตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะกดไปเลยรายการนะฮะท่านผู้ชมนี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นคำว่าประวัติการทำรายการอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ประวัติการทำรายการอยู่ตรงนี้สามารถกดดูทั้งหมดได้นะฮะท่านผู้ชมนะ ตื้อหนึ่งนี่เราก็จะรู้ว่าใครโอนมานะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดและสมัคร และก็ใช้งาน True Money Wallet ประจำปี 2022 นะท่านผู้ชมนะ ก็ง่ายๆนะครับ สามารถทำได้นะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ก็ครั้งหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรนะครับ มาสอนใช้งานอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ BIGCOKE ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ